นี่ก็ยังเสริมตู้อยู่นะครับ โอ้ เสริมเป็น3ตู้เลยฮะ ปกติตอนหน้ามี3ตู้นะครับวันนี้มี6ตู้เลย3/3 มาด้วย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ตู้เสบียงไม่มีนะ ตู้เสบียงมีขออภัย
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
ตู้เสบียงคนเต็มหมดแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่45ต้นทางจากสถานีกลาง
คนว่างอะพี่
Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และสถานี Padang Besar ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ